กำลังลองไม้เข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับเจ้าซานี่ เอส วาย สองศูนย์ห้า เอช ภารกิจเก็บกู้ เจ้าโคมัสุครับ พี ซี สองร้อยครับ จมมา ห้าหก วันแล้วนะ อ่ะ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องจอจอบดัมซิ่งนะครับ วันนี้จะขึ้นไหม เจ้าซันนี่กำลังลองไม้เข้ามาครับ ยากกว่าการดึงรถนี่ เจ้าโคโมสุนะ สตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับเครื่องพัง น้ำเข้าเครื่องครับ น้ำเข้าเครื่องทรายเข้าเครื่องครับเรียบร้อยครับ ตอนนี้ช่างก็เข้ามารื้อเครื่องนะเมื่อคืนนะ รื้อเครื่อง ซ่อมเครื่องใหม่ครับ รื้อออกมาล้างครับล้างประกอบใหม่ รู้สึกว่าตอนนี้เครื่องยังประกอบไม่เสร็จนะ จะเปิดโคนด้านข้างออกครับ วางแผนกัน ว่าจะมาดึงสี่คันครับเอาสี่คันมาลากขึ้นเลย เพราะว่า เจ้าโคมัสุครับคันที่ติดลมครับ สตาร์ทเครื่องไม่ได้ครับ ข้างล่างเป็นทรายกะทิครับ โอ้อันตรายครับ กดลงไป สี่ห้า เมตรนี่ก็ยังมียังไม่มีชั้นดินแข็งเลยนะ อ่ะกำลังลองไม้เข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับเจ้าซันนี่ แม็ก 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 สตาร์ทได้ไป สตาร์ทติดไป สตาร์ทติดไป บ่ติด เอา แล้วจะเอาขึ้นยังไงครับ ตอนนี้ สตาร์ทไม่ติดเลย ถือว่าเป็นงานช้างเลยนะ ฝนก็ตกครับ ฝนก็เริ่มตกแล้ว ตกปล่อยๆแล้ว ปัญหายิ่งกว่า สตาร์ทเครื่องไม่ได้นะ แท็กตกอีกนะ คนขับบอกว่าโซ่ตกข้างหนึ่งนะ งานใหญ่งานช้างเลยครับ นี่ครับใช้เครื่องสูบน้ำออกไปด้วยนะ งานเร่งรีบครับ แข่งกับฟ้ากับฝนครับ ฝนตกโอ้ฝนตกมาท่วมหมดเนี่ยจบเฮเลยนะ ตอนนี้หัวเก๋งนี่เสมอพื้น เสมอพื้นตรงที่เจ้าซานี่ยืนเลยนะครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ก็ขอเป็นกำลังใจครับ ให้เท่าแก่ครับ งานยากแล้วยังมารถติดลมอีกครับ นี่ครับ อ่ะทีมงานนี้ก็ยังทำงานอยู่นะ ฝั่งนู้นเป็น มาร์คไฟร้อยยี่ครับกับ มาร์คทีร้อยยี่ครับ ข้างล่างเป็นทรายครับทรายกะทิ งานหน้าฝนนี่ช่วงล่างไม่ดีอันตรายครับ ลงลุยโคลนครับ ลุยโคลนลุยน้ำนี่อันตรายครับถ้าช่วงล่างไม่ดีนะ เดี๋ยวจะมีรถเข้ามาช่วยอีกครับอีกสองสามคัน เห็นคนขับบอกอย่างนั้นนะ จะมาลากขึ้นเลยครับ มาดึงช่วยกันสี่คันครับ ที่แรกว่าจะเอาเครนมาครับ เครนนี่ ยืนอยู่ ถนนครับ รู้สึกว่าจะไม่ถึงครับ ทีมงานเครนเข้ามาดูหน้างานแล้วครับ บอกว่ายกไม่ไหว อยู่ไกลถนนครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนแผนจะเอาแมคโครมาลากขึ้นครับ โอ้ตรงตรงนี้เป็นทรายครับ จิ้มดูแล้วรู้สึกว่า จะแข็งอยู่นะ อ่ะโอเคครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ